ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาเจอกับน้องใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้มุมเดิมนะคะ น้องใหม่ก็จะนั่งมุมเดิมเนี่ยแหละนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องใหม่อีกแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกท่านสบายดีกันไหมคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องใหม่อีกแล้ว วันนี้น้องใหม่จะมา เล่าเรื่องแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงนะคะ เป็นเรื่องราวในชีวิตจริงนะคะ เป็นเรื่องราวในชีวิตจริงที่น้องใหม่ พบเจอมานะคะ แต่ว่าน้องใหม่ไม่บอกนะว่าเป็นเรื่องของใครนะคะ แต่เป็นเรื่องของ จะว่าเป็นเรื่องของน้องใหม่เลยก็ว่าได้นะคะ แต่ก็ไม่เชิงเนาะ <laughs> ยังไง เป็นเรื่องของน้องใหม่แต่ก็ไม่เชิงนะคะ โอเค ก่อนอื่นก่อนเข้า เรื่องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องใหม่ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆทุกวันนะคะ ส่วนคำไหนที่พูดผิดหรือพูดเพี้ยนไปต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมน้องใหม่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ วันนี้น้องใหม่จะมาเล่าให้ฟังว่ากาลครั้งหนึ่งแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงนะคะ นิยายแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงเนี่ยเป็นนิยายที่แบบ ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครอีกก็ว่าได้เลยนะคะ วันนี้น้องใหม่ก็จะมาเล่าตามประสบการณ์ที่น้องใหม่เคยเจอมาเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมา หรือว่าเป็นละครอะไร เป็นนิยายอะไรแต่งขึ้นมา แต่มันก็เป็น ก็คือพูดจากชีวิตจริงเลยอะค่ะ จะเรียกว่าไงอะ <laughs> น้องใหม่ก็เรียกไม่ถูก ก็คือพูดจากชีวิตจริงเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามา เข้าเรื่องเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมนะคะ รับชมแล้ว กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้รับชม คลิปใหม่ๆด้วยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้น้องใหม่ก็จะมาพูดกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว แม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว แม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยง พอดีว่า ตอนนั้นแม่เลี้ยงเพิ่งจะแต่งงานกับ พ่อของลูกเลี้ยงคนนี้ใหม่ๆนะคะ แล้ว ค่ะ เพิ่งจะแต่งงานกับพ่อของลูกเลี้ยงคนนี้ใหม่ๆนะคะ แม่เลี้ยงเพิ่งจะขึ้นบ้าน เพิ่งจะแต่งงาน พ่อเพิ่งจะแต่งงานใหม่กับแม่เลี้ยงคนนี้นะคะ แล้วทีเนี้ย แม่เลี้ยงคนนี้ก็ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้เข้ากับลูกๆของสามีนะคะ เพื่อที่จะให้เข้ากับลูกเลี้ยงอ่ะ พูดง่ายๆนะคะ ทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะให้เข้ากับลูกเลี้ยง ในขณะนั้นลูกเลี้ยงทุกคนของสามีก็ รักแม่เลี้ยงคนนี้ คิดว่าแม่เลี้ยงคนนี้เป็นคนดีนะคะ รักมาก รักแบบต้อนรับเป็นอย่างดีอ่ะ แต่หารู้ไหมว่า แม่เลี้ยงคนนี้ ทำดี เพื่อสร้างภาพเท่านั้นนะคะ แกล้งทำเป็นคนดีเพื่อสร้างภาพเท่านั้น แล้วเขามีลูกเลี้ยงอยู่คนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงนะคะ ที่เป็นเด็กผู้หญิง ซึ่ง ที่เป็นเด็กผู้หญิง แล้วทีเนี้ย แม่เลี้ยงคนนี้เขาก็มีลูกของเขา เขามีลูกติด2คน ผู้หญิงกับผู้ชาย2คนนะคะ แต่ว่าณตอนนั้นเขายังไม่ได้เอาลูกติดของเขามาอยู่ด้วย มาอยู่ที่บ้านของสามีที่เขาแต่งงาน ซึ่งเขาก็มาอยู่แค่คนเดียว มาอยู่กับสามีของเขาแล้วก็ลูกเลี้ยงของเขาที่เล่าถึงเนี่ยนะคะ แล้วก็เขาจะมีลูกเลี้ยงผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง ที่แบบ ค่อนข้างเด็กอะนะคะ ก็น่าจะประมาณ10 11 ขวบประมาณนี้เนาะ โดยประมาณนะคะ แล้วทีเนี้ย ลูกคนนี้ ลูกผู้หญิงเขายังเป็นเด็ก แล้วก็ค่อนข้างแบบ ไม่ค่อย คือไม่รู้อะไรอะแหละ เด็กนะคะ เป็นเด็กบ้านนอก น้องไม่รู้อะไร ก็ฝากดูแล เขาก็ดูแลเป็นอย่างดีนะ ดูแลเป็นอย่างดี เขาก็แบบเรียกลูกอะแหละ เรียกลูก แล้วลูกเลี้ยงก็เรียกเขาว่าแม่นะคะ ก็เรียกเขาว่าแม่ โดยความที่ลูกเลี้ยงก็คือลูกเลี้ยงอะแหละ ก็เป็นเด็กนะคะ เขาก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก เขาก็คิดแค่ว่า คือเป็นแม่อะ เป็นเมียของพ่อก็คือเป็นแม่แหละ เขาก็เรียกแม่ปกติ ก็เห็นว่าทำดีด้วยนะคะ แล้วทีเนี้ย พอหลังจากนั้นนะคะ เขาก็ทำดีทำดีมาตลอด แล้วทีเนี้ย พอมาวันหนึ่ง เขาเอาลูกของเขาอะ ที่เป็นลูกเขาจริงๆ ลูกติดเขามาอยู่ด้วย มาอยู่ก่อนคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้หญิงนะคะ ก็คือมาอยู่ก่อน เป็นผู้หญิง แล้วทีเนี้ย พอเขาเอามาอยู่ด้วย มันก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าเขาต้องรักลูกเขาอยู่แล้ว ส่วนลูกเลี้ยงมันไม่ใช่ลูกของเขา ก็คือเป็นลูกของสามีกับเมียเก่า เขาจะสนใจทำไม ถูกไหมคะ เขาก็ไม่สนใจ เขาก็ไม่ใยดีอะไร แล้วทีเนี้ย เขาก็ รักลูกของเขา เวลาจะทำอะไร จะไปไหนมาไหน เขาก็ต้องเอาลูกเขาไว้ก่อน แต่ว่า สิ่งที่เขาทำก็คือ เขาทำออกมา แบบรักเหมือนรักเท่ากันเหมือนเป็นลูกเขาทั้งสองคน ด้วยการที่แบบว่า ให้คนไทยบ้านเขารู้ว่า เขาอะรักลูกเท่ากัน ต่อให้เป็นลูกสามีหรือลูกเขา เขาก็รักเท่ากัน รักเหมือนกัน นะคะ แต่หารู้ไหม มาวันหนึ่ง ซึ่งไม่นานที่เขาได้เอาลูกของเขาจริงๆมาอยู่ด้วย เขาก็เลย ลูกของเขากับลูกเลี้ยงก็มีปากเสียงกันโดยความที่เป็นเด็ก แต่ลูกของเขาจะโตกว่าลูกเลี้ยงนะคะ จะโตกว่าลูกเลี้ยงเด็กผู้หญิงคนนั้น นะคะ ลูกของเขาจะโตกว่า จะอายุเยอะกว่า จะเป็นผู้ใหญ่กว่า แล้วทีเนี้ย เขาก็ แบบ ลูกสองเด็กสองคนอ่ะมันทะเลาะกันนะคะเด็กสองคนอ่ะมันทะเลาะกันแล้วทีเนี้ยคือเขาก็คือ เห็นได้ชัดเลยว่า เขาก็ว่าลูกเลี้ยงว่าลูกเลี้ยงอ่ะไปทำลูกเขาก่อนไปอย่างนั้นอย่างนี้แล้วทีเนี้ยสามีของเขาก็เชื่อว่าเขาอ่ะ สามีของเขาก็เชื่อว่าเขาอ่ะพูดความจริง แล้วแต่ว่าสามีของเขาอ่ะคือสามีของเขาก็ไม่เชิงกับว่าเข้าข้างใครคนใดคนหนึ่งแต่สามีของเขาก็ประมาณแบบว่า ไม่เข้าข้างใครก็ดุทั้งสองคนดุเด็กทั้งสองคนนะคะแล้วเขาก็เลยไม่พอใจ อ่าฮะพอเห็นสามีไปดุเด็กทั้งลูกตัวเองแล้วก็ลูกเขาอะไปดุ สามีไม่เข้าข้างใครนะคะแฟนผัวของเขาอะ ไม่เข้าข้างใครทั้งลูกตัวเองแล้วก็ลูกเลี้ยงก็ไม่เข้าข้างใครก็จะดุเท่ากันนะคะคือเป็นกลางนะคะเท่ากัน แต่ว่าแม่เลี้ยงเกิด อาการไม่พอใจขึ้นมาแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ก็เลย ไปนินทาค่ะไปนินทาตามบ้าน ไปนินทาให้ชาวบ้านเขารู้ว่า เนี่ย ลูกเขาอ่ะ เป็นเด็กดีนะลูกเขาอ่ะว่านอนสอนง่าย ไม่ก้าวร้าวไม่ดื้อไม่ชนอะไรประมาณนี้นะคะเขาก็จะไปนินทาให้ชาวบ้านรู้นะคะ แล้วทีเนี้ยด้วยความที่เด็กก็คือเด็กอ่ะ มันไม่รู้อะไรอยู่แล้วพอมันเวลาคนพูดอะไรพอแม่เลี้ยงคนนี้ไปนินทาพอเด็กมันไปสมมติว่าไปนินทาบ้านหลังนี้เด็กพอหลังจากนั้นเด็กคนนี้ก็ไปขึ้นบ้านหลังนี้ ไอ้คนที่แม่เลี้ยงนินทาใส่เขาก็จะมาเล่างงไหมคะ ถ้างงต้องขออภัยนะคะ คือน้องใหม่พูดจากเรื่องจริงน้องใหม่ไม่ได้จดอะไรไว้เลยนะคะนั่นแหละ และทีเนี้ยพอเขาได้ยินว่าแม่เลี้ยงเขานินทาเด็กมันก็คือเด็กมันก็ไม่สนใจอะไรนะคะว่าเขาจะนินทาอะไรเขาจะว่าอะไรเด็กมันก็ไม่สนใจอะไรอยู่แล้วนะคะแล้วทีเนี้ยก็คือ แม่เลี้ยงเขาก็ทำหน้าที่ของเขาต่อไปก็คือทำหน้าที่เป็นแม่ที่ดีจ้าเป็นแม่ที่ดีต่อไปนะคะซึ่งณตอนนั้นนะ ก็คือแบบ เขาเริ่มจะมีความคิดที่ มีความคิดที่แบบว่า อะไรอะจะเอาลูกเข้าอีกคนหนึ่งเป็นผู้ชายนะคะจะเอาลูกเข้าอีกคนหนึ่งเป็นผู้ชายมาอยู่ด้วยแต่ก็ยังไม่ได้เอามาอยู่ซะทีเดียวนะคะโอเค เรื่องนี้จบไปก่อนนะคะแล้วทีเนี้ยมาต่อตรง พอทีเนี้ยเด็กสองคนเนี้ย พอมาวันหนึ่งเด็กสองคนนี้ไปอาบน้ำ ซึ่งมันเป็น ก็เป็นเด็กบ้านนอกอะเนาะมันเป็นบ้านนอกอะเวลาเด็กไปอาบน้ำมันก็ไปอาบที่บ่อน้ำมันก็ไปกระโดดน้ำตุ้มตุ้มเสร็จแล้ว พอมาวันหนึ่ง แม่เลี้ยงคนนี้ เอาชุดที่ให้ลูกเปลี่ยนอะก็เอาแต่ชุดของลูกตัวเอง ส่วนของลูกเลี้ยงไม่ได้เอามา แล้วเขาก็แบบพอมาลูกเลี้ยงก็ไม่ได้เอามา แล้วเด็กมันก็ไม่สนใจหรอกว่าแม่จะเอาชุดมาเปลี่ยนให้หรือไม่เอาชุดมาเปลี่ยนให้ มันก็กลับชุดเปียกแบบนั้น นะคะ แล้วทีเนี้ยพอกลับถึงบ้าน พ่อก็ถามว่าทำไมไม่เปลี่ยนชุดทำไมเปียกอะไรเงี้ย สามีของเขาก็ถามลูกของเขาเองนะคะว่าทำไมไม่เปียกเด็กมันก็คือเด็กเด็กมันก็บอกว่าไม่ได้เอาเสื้อผ้าไปนะคะ เด็กมันก็บอกว่าไม่ได้เอาเสื้อผ้าไปแล้วทีเนี้ย แม่เลี้ยงคนนี้ก็บอกว่า เขาก็ไม่ ลูกเขาอะทำไมเขาเอาไปชุดของเขาเองได้ แล้วทำไม ลูกเลี้ยงอะไม่เอาชุดตัวเองไปล่ะ ทำไมเป็นเด็กใช้ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต่อว่าเด็กนะคะ ทั้งที่เด็ก ทั้งลูกเขาแล้วก็ทั้งลูกเลี้ยงอ่ะก็ไม่ต่างคนต่างไม่ได้เอาเสื้อผ้าไป แต่เขาอ่ะจะเอาชุดของลูกเขาเอาไปให้ลูกเขานะคะ ก็คือ พอสามีถาม สามีก็ไม่ได้ถามเขาหรอกแต่สามีถามลูก ลูกก็ตอบว่าไม่ได้เอาเสื้อผ้าไป เขาก็มาต่อว่าว่าทำไมไม่เอาเสื้อผ้าไป ขนาด ลูกของเขาอ่ะ ก็คือลูกเลี้ยงจะเรียกลูกของเขาว่าพี่ เพราะว่าเนื่องจากมีอายุมากกว่านะคะ พี่เขายังเอาชุดไปเลย แล้วทำไมเราไม่เอาชุดไปอะไรเงี้ย ก็ไปต่อว่าเขานะคะ อ่าฮะ แล้วก็ ไม่รู้ว่า เด็กมันก็ไม่รู้หรอกว่าผู้ใหญ่ต่อว่ามันก็อยู่เฉย พอ ทีเนี้ย เด็ก ไอ้ลูกของเขาก็เป็นเด็กเหมือนกันเพียงแต่อายุมากกว่า เด็กมันก็คือเด็กอะนะคะ เด็กมันก็พูดขึ้นมาบอกว่า หนูก็ไม่ได้เอาไปนะแม่ แต่แม่เอามาให้ หนูก็ไม่เห็นเอาชุดไป หนูก็ไม่ได้เอาชุดไปเองนะ แต่แม่เอามาให้ ก็จะ ประมาณนั้นนะคะ โอเคนะคะ อันนี้คือตอนที่1นะคะ เดี๋ยวรอรับชมตอนที่2ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เรื่องแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงนะคะ ถ้าน้องใหม่พูดผิดหรือพูดไม่ดีตรงไหนต้องกราบขออภัยไปณที่นี้นะคะ ทุกคน โอเคนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ รอติดตามตอนต่อไปนะคะ ตอนที่2นะคะ นี่ตอนที่1นะคะ ตอนแรกนะคะ ขอเสนอเป็นตอนแรก นิยายเรื่องแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงนะคะ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของน้องใหม่ คลิปทำอาหาร คลิปกินอาหาร อย่าลืมไปดูเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ก่อนจะรับชมจะได้รับชมคลิปต่อๆไปนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ